เนื้อ หอม เนื้อนุ่ม หวาน โอ้ย ลูกก็ยาก เห็นไหม กินไหมล่ะ เอาไหม แล้ว ชิมไหม อร่อยไหมจ๊ะ แม่ถือให้ค่ะ โอ้ย ยายกินบักทุเรียนนะ มันแซ่บปะ อ่ะ อ่ะ อ่ะ
กินให้มันสุกๆ เหมือนกันนะ อันนี้แห้งหวาน
อร่อย เหมาะกับกินข้าวเลยอะ <laughs> เดี๋ยว นั่นน่ะยิ้ม แซ่บหลาย แซ่บปะแล้ว โอ้ แซ่บ แซ่บ ยาย ค่อยๆ กิน ค่อยๆ เคี้ยว
ติดมาดัง
เคี้ยวให้หมดก่อน ค่อยเอา แซ่บปะ แซ่บปะจ๊ะ แม่กินคำใดสิกินคำนั้นนำเนี่ย ย่านมันเบิดปะ มันเยอะอยู่ เจ็บหัว เอา เอาสิแม่ เอา เอา
มันตอน
อร่อยมากค่ะ เอา เอา ทำให้ดู โอ้ย ยายกิน อ่ะ เอามือจับ เอามือจับ
หน่อยข้าง
เนื้อหวานหวาน เหมาะกินกับข้าวเลยค่ะ
ปิดด้วย
ค่ะ <laughs> อร่อยมากค่ะ
เป็นแมลงหวี่
อร่อยมากค่ะ
เนี่ย
อ่ะ อ่ะ โอ้ย นักรีวิวน้อย เป็นยังไงบ้างคะ แซ่บปะ แซ่บปะ แซ่บ โอ้ เจ็บ เจ็บ เจ็บ
ตอนมันหลายกว่านี้คือยังปิดได้อยู่ แต่มันน้อยลงมันคือปิดบ่ได้
มาถึงฮะ ว้าว
โอ้ยตาจะแมงนี่แตกค่ะ
จะเอาอัน ถุง แซ่บหลายอ่ะ
อืม
เล็กหน่อยก็แซ่บ นั่นน่ะ
แซ่บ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 